เส้นเลือดเลยนี่ ทำขนาดทำน้ำลงนี่ ฮะ ตัวก่อนนั้นหล่อแป้งนั้น นิ้ว 15 บาท ไม้ตอนโรคลากินเลย ไม่เลย เบิดสั่งโทรเล่นะ ดูให้เตซ่าจัดการ ให้ตัวมัมจัดการเม็ด ซึ่งกันทีนี้โทรเล่มันเหลือ ไอ้โทรเล่ไม่ตัน มึงขับรถมั่งไรมั่ง นี่ได้ไม้มันนั่นเลย ที่ว่านี่ ตรงกลางนี่ ที่ เออ นิ้วก็มันเอานิ้ว 10 บอก ซึ่งไอ้นิ้วงูนิ้ว 15 ซึ่งก็ไม้เทียมมันนิ้ว 12 กินเลย ซื้อไม้โรงอยู่ว่าเลยนะ ไม้เทียมไม้รับหลังคา นั่นเลย ไม้ตอนเด็กแกไว้เลี้ยงนิ้ว 10 บาทไอ้แหละใช่ไหม ซึ่งทีนี้คนรับงานเอา 12 ทำปืนอะไรเนี่ย ได้ก็โดน ก็ถึงไม้เราเล่นป้านลาวของมันนะ ไม้ลำเป็น ไม้หนัง